เออมันไม่คุยกับน้องอ่ะ
คุยไม่เป็น
แต่เราอย่างเดียว
จะคุยว่าอะไร
ไปนำกันบอ
ไปเบรกเกาหลี
คนนี้เขาฟังไทยได้เขาพูดไทยได้
เอิญ เอิญน้องพูดไทยได้ ฟังไทยได้
จะไปเหมือน
แต่ว่า
พูดนะ
ให้ได้นะให้ได้นะ ให้ได้
นักกีฬารายการ 102 ถึง 103 รายงานตัวด้วยค่ะ นักกีฬารายการ 102 ถึง 103 รายงานตัวด้วยค่ะ
รายการ 100 ชุด 3 ช่องว่าง 1 บุญภา 2 ชลิดา 3 รติมา 4 นัฐการ 5 ภัทรฤทัย 6 เอมิลี่ 7 สายรุ้ง และ 8 จินตภา
ได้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 